ฟุตซอลชิงเหรียญทอง
ระหว่างสีส้มกับสีน้ำเงิน
อ่า นี่เปิดฉากลูกแรก โอ้โห ว่าไงเปิดฉากลูกแรกสีน้ำเงินเปิดฉากไปแล้วสีส้มว่าไงมองแล้วยิงเตะเจ้าผู้น้อยเจ้าผู้น้อยว่ายิงหรือตนมาหายดีหรือเปล่าครับวันนี้ โอ้ไอ้แบงเอาแบงยิง ว่าไงสีน้ำเงินเจอกันว่าไงสีน้ำเงินจะเหมือนสีชมพูหรือเปล่าแย่แล้วแต่เขาก่อนนำลูกแรกตลอดสีชมพูสุดท้ายก็โดนห้ามชนะไป ไอ้เช่โอ้โห เราได้เป็นฟุตบอลหลอกผู้สาวหลอกไม่ได้หรอกเฮ้ยว่าไงดาด้าดาด้าส่งมายิงโต้
โอ้ยออกไปได้ไกล
สามทีสวยติดกันโลโลทับกันไปส่งไปให้ไอ้ตะวันตะวันยิงมาทุกเม็ด ตะวันติดเจ้านายว่าไง คุณสาวจะส่งบอลจะมาฟาว ใส่ ไปลูกนี้ติดกันหน่อยระวัง สามทีส่งให้ดาด้า ดึงมาให้ตัวติดโอ้โหติดให้ ตะวันต้นหนึ่งที่หักคอ สามประตูมือไว้ เออหลุดเดียวไปเออไม่เข้าตายเส้นอยู่ว่าไงเจ้าแบงค์ว่าไงเบียดยิงพาเขาไม่อยู่ไปข้ามไป โอมอะไรคาปากถ้าบอลอ่านเข้าไปจะหลุดเข้าไปในคอ เฮ้ยเวลากินอะไรอย่างนี้ต้องยงแมน มีจะรถไปเตือน อ่ะเฮ้ยไงเจ้าแบงค์ยังหน้าอยู่ยังไม่ออกดังมองเครื่องให้ว่าเตะตะวันสามอีกที สปีดตะวันแตกมาแล้วเรียบร้อยเฮ้ยเฮ้ย ไปคุณน้อยโอ้โหโฆษณาไม่ได้เลยมึง เออไปแล้วหาจุดผู้กันหาตะวันตะวันมานำไอ้เสมอหนึ่งหนึ่งแล้วตอนนี้ยังติดสีน้ำเงินอยู่สีน้ำเงินเข้าข้อไหมผู้กันว่าไงอย่าไปบวกกับมันนะไอ้รถสิบล้อไอ้ผู้กันมือแค่จักรยานเราติดตาสิงโต นายว่าไงยังไม่ออกดึงครึ่งดึงครึ่งลากสีครั้งที่เท่าไหร่ไม่รู้ แต่คุณฟังมานะแต่คุณฟังมานะครับครั้งที่สิบแล้วกัน เออเฮ้ยว่าไงว่าไงไอ้นาวาตะวัน มาไอ้แบงค์เออเตรียมผู้กันตะวันวางให้สิงโตสิงโตเตะยิงสิงโตไม่ส่งไม่ให้ไปแบงค์กระชากติดนาวา งับ มัวแล้วตอนนี้ ระเบียบบันเทิงศิลป์แล้วตอนนี้เราให้ผู้กวางเงียบสักหนึ่งนาทีดีไหมเออว่าแล้วว่าแล้วตะวันเข้าซ้ายยิงไม่เป็นซ้ายยืนเยี่ยวอย่างเดียวไอ้ผู้การเตะขาไป เป่าห้าครั้งจะเป็นจุดโทษทันที โอ้โหระวังระวังกันด้วยการแน่นอยู่ตอนนี้ โอ้โหว่าไงสีพุ่มหลุดไปแล้วส่งให้แบงค์ไม่ส่งไอ้นาวาไปเองใช่แต่เคยเข้า เตรียมตั้งรับแล้วเร็วไอ้แบงค์ว่าไงสไลด์ไปเมื่อกี้ถึงเท้าขาดเลยนะแบงค์รู้ขาดมาแล้ว เอาไอ้ห่ามเลย ไอ้ผู้กันแล้วเตะออกไปส้มแบงค์ไปแล้วเร็ว ว่าไง ต่อสี่ยูโรตะวันหักข้อไหมไม่หักเข้าซ้ายไม่ได้ยืนเยี่ยวอย่างเดียวซ้ายผู้การงัดซ้ายมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ ยังไม่ได้ตะวันเตะ เร็วที่บอลนะยูโรว่าไงไปแข่งมาเล่นได้อย่างงี้นะมึงแชมป์ตายหาเลยมึงเล่นโรงเรียนนี่อย่างขั้นเทพนายตะวันนายเออเฮ้ยเตะเตะ เตะไอ้ผู้น้อยไอ้ผู้น้อยผู้น้อย ไอ้ผู้น้อยกูบอกแล้วผู้น้อยเรียบร้อย ยิงไปแล้วบอลมันเร็วจริงๆเผลอไม่ได้ไอ้ผู้การจับแล้วยิงเออซ้ำอีกทีไปเออเหมือนกันว่าไงสีน้ำเงินสีส้มว่าเหรอสาจิตยูโรนาวาสาจิตแต่ไปไอ้ผ่านนายเหยียบบอลเร็ว โอ้โหผู้การมึงยืนสักผ้าอยู่แรงที่จะยิงบอลกันโอ้โห มึงช้ามึงไม่เลยเร็วเร็วไอ้ผาเก็บเออ เฮ้ยฟองดึงกระชากหลอกนาวาแต่แล้วยิงโอ้โหชูชิมาไงบังบอลชูชิเออผู้กันส่งให้ผู้กันไปผู้กันยิงไอ้ไม่ทันให้ เตะ โดนป่าตะวันไม่แตก หันหน้าดูบอลเรียบร้อย ผู้หญิงเสียโอ้ผู้หญิงเสีย เตะเข้ามาเตะมาไงยูโรขายาวกว่า ขาเจ็บดึงหลอกเออขาเจ็บว่าไงตะวันไปแล้วเร็วกว่า ตัวช้อนไปไงผู้น้อยเฮ้ยมันเออเราใช้หัวเข้าอีกลูกนี้ มาแล้วผู้การว่าไงตะวันเตะไปผู้น้อยผู้น้อยว่าไงสกัดไปยูโร อ้าว ว่าไงว่าไง เปลี่ยนมันบอลออกไปแล้วระวังหนึ่งทีติดไอ้ยาเกียบเพื่อนไอ้ฮ่า ฮ่า แม่เหนื่อยมีลมมาพ่วงที่ขอให้โดนจุดโทษอีกโอ้โหตั้งแต่คุณแบงค์ว่าไงส่งให้อากิจอากิจเลี้ยงไปอากิจติดไอ้รถต่างๆแล้วไม่มีอะไรจะเหลือแล้วมึงเหี่ยวทุกอย่างหันก็เหี่ยวเร็วเล่นออกไปเออเร็วมา ปูน้อยเอาเตะ เบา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 เฮ้ยจากไม้หน้าสามไม่ขาวิ่งไปทั่วเลย กันดีกว่าแก้ไม่ได้เกิดแล้วแก้ ข้างในเส้นสีน้ำเงินเขาแล้วนะ เดี๋ยวซูชิสกัดออกมาที่นายมองไปตะวันไอ้หูน้อยหูน้อยว่าไง เขียวหมดแล้วว่าไงเต็มเต็มว่าไงแบงระวังซูชิแบงแล้วไอ้แบงมันมองไอ้แบงไอ้แบง แฮนบอล ไม่เข้าไม่เข้าหนึ่งเล่นออกมาที่หมูเกิดตีได้แบงอีกระวัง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 ไอ้แบง แม่ ป้านาวาพ่อไม่ได้เป็นทหารนะไอ้ทหารเรือนะแต่ชื่อนาวาเฉยๆเร็วเอาเล่นเล่นรอดดาไปนาวาจับแต่ยิงหักข้อยังไม่ได้เตะเออส่งให้นาวาแบงแบงชนไอ้เที่ยวไอ้เที่ยวไอ้ยาเกมเอไอ้ผู้น้อยไอ้ผู้น้อยไอ้ผู้น้อยโอ้โหนาวาเรียกโอ้โห เข้าไปยังใส่ซื่อ เลยเซฟได้เซฟได้อ่าดูต่อคนต่อไปเจ้านาย เรียบร้อยยังยังยังเกมยังไม่จบ เรียบร้อยลุย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จบเกมการทำงานชนะไปครับด้วยจุดโทษสามประตูต่อหนึ่ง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 ต้องครับเออ สะบัดมือขอโทษกัน